จูงไปเกี่ยวเข้าไปอีกแม่ไปใกล้ๆ
ไป ได้บ่
ไปไปอีกครับ ไปเลย เกี่ยวเสาแม่เกี่ยวเสาไปหรอครับเกี่ยวเสา
ไปดึงมันพุ่นเนาะ
แม่นอ้อมเสาไปก่อนเดี๋ยวมันถอยเจ้าจะดึงบ่อยู่ น้ำหนักเพิ่นหลาย
อืม
งัวสองปีบ่นี่
สองปีกว่าละได้นี่
โอ้คือ งามเนาะ
มันเกิดแต่มันที่สี่มีนา มีนาเนาะ
อืม
สองปีละได้
ไปไปนะเกี่ยวเสาเจ้าจะดึงบ่อยู่เกี่ยวเสาไปเลย
อืม
เกี่ยวไว้ครับ ไป
มามัน
นี่แหละแค่นี้แหละแค่นี้แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ได้บ่
งามด้วยนี่
ให้แต่มันหูเนาะ แต่ว่าเพิ่นอยากได้ลูกเพิ่นเบิ่งหั่นล่ะเดี๋ยวนี้จะว่าบ่อยากขาย
อืม ที่แม่เห็นเป็นจั่งใดก็เห็นเพิ่น
เจ้าของเพิ่นนั่นล่ะเห็นน่ะ แต่บ่ค่อยได้เบิ่งมันดอกเขามาเอาแต่หญ้าให้กินเพิ่นว่ามัน
อืม
คือมันเป็นคือก็ต้องฮู้นี่เพิ่นว่า
เห็นเป็น เห็นเป็นสัดจักเทื่อแล้วตั้งแต่
มันมันเป็นจักเทื่อใด
ตั้งแต่เป็นสาวมา
ยัง
บ่ทันได้เห็นบ่อาการเป็นสัดคือ นี่มีน้ำเมือกใสๆอวัยวะเพศบวม
บ่มีจักเทื่อ
มีอยู่บ่สองอย่างนี่
ห่วยจังว่าเด้อบ่ได้สังเกต
นี่เพศเพิ่นนี่นี่ปกติของเพิ่นนี่แม่นนี่นี่ จับหาเบิ่งดูนี่ นี่ปกติของเพิ่นนี่เพศเพิ่นนี่
เออแต่บวมน่ะเห็นบวมอยู่ได
นี่นี่นี่คือนี่คือคือ ปกตินี่ความปกติเด้อนี่เบิ่งนี่ปกติ
เออ อืม
ปกติแต่ถ้าเพิ่นเป็นสัดน่ะ มันจะบวมโยด มัน และมีน้ำเมือก
เอออันบวมนั่นแต่บ่เห็นมีเมือกบวมน่ะเห็น
เมือกกรณีเมือกนี่บางตัวเนี่ย เพิ่นจะถ้าขึ้นช่วงแรกกลางคืนมันเฮาจะบ่เห็นว่าจะเพิ่นจะนอน
อืม
เฮามาไต่ไฟเบิ่งมันจะมีน้ำเมือกไหลๆใสๆออก นี่คือหลักๆคืองัวเป็นสัดน่ะ อวัยวะเพศบวมกับมีน้ำเมือกใสสองอย่างให้ยึดสองอย่าง
อืม นี่เด้เห็นเห็นมันเป็นมี
ถ้ากรณีเป็นสัด ครับ
มันมี
ถ้าเป็นสัดเงียบนี่คือ คือเฮาจะบ่เห็นแต่สังเกตหลักๆก็คือมี มีอวัยวะเพศบวมกับน้ำเมือกใสนี่แหละสองอย่าง แต่ถ้ากรณีสัตว์แสดงอาการมันจะขึ้นโคมนั่น เฮาเห็นชัดเจนอยู่
อืม
แต่ส่วนมากเจ้าของงัวที่บ้านเลี้ยงงัวนี่เพิ่นจะบ่เข้าใจ เพิ่นคิดแต่ว่างัวเป็นสัดคือต้องโคมต้องขึ้นฮ้องต้องฮ้องต้องแล่นต้องโคมตัวอื่น
ก็สังเกตเบิ่งอยู่เดะเวลามัน
ครับ
ฮ้องคือเอาหมู่หนีนี่มันสิฮ้องปกติของมันนะ
นั่นแหละส่วนมากที่บ้านเขาจะเข้าใจแบบนั้นแต่
อืม
เป็นสัตว์ก็คือมันมีสัตว์เงียบกับสัตว์แสดงอาการ การที่สัตว์เงียบเขาจะสังเกต บ่ได้เพราะว่าเฮาเฮาบางคนเข้าใจแต่แต่ว่าเพิ่นจะฮ้องจะโคมอย่างเดียว
ก็อาจอืออาจจะแม่นอยู่ดอก
แต่หลักๆก็คือทั้งสองอย่างนี่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เงียบหรือสัตว์แสดงอาการ แต่หลักๆจะต้องมีน้ำเมือกใสกับอวัยวะเพศบวมสองอย่างนี่พ่อบ่ต้องคิดบ่ต้องไป
อืม
เบิ่งว่าเพิ่นฮ้องหรือเพิ่นบ่ฮ้องก็ช่างบ่ต้องไปสนใจ นั่นแหละคือหลักหลักของ อาการแสดงการเป็นสัดของวัว ครับ แต่ถ้าแม่เห็นเคยเห็นบ่นี่เคยเห็นแบบบวมๆที่ผมเว้าบ่
เห็นเคยเห็นแต่บ่เห็นเมือกมันเด้ล่ะ
เคยเห็น บ่แม่นเมือกบางเทื่อมันจะนอนนอนพอนอนแล้วเพิ่นจะไหลออกส่วนตอนเพิ่นนอน
อืม
ครับถ้าเราจะสังเกตเราต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์แต่ละตัวนำครับ
อืม
แต่นี่เป็นงัวสาวคือนี่งัวสาวคืองัวที่เรายังบ่เข้าใจธรรมชาติของเพิ่นยังบ่เคยเห็นว่าเพิ่นเป็นสัตว์ยังบ่เคยได้รับการผสมจักเทื่อเราก็ต้องศึกษาต้องเข้าใจธรรมชาติ
อืม
แต่นี่รู้แล้วว่าตัวนี้เป็นสัตว์เงียบ บัดนี้เพิ่นบวมน่ะแม่ยี่สิบวันยี่สิบเอ็ดวันนี่เห็นบ่คือว่ารอบ
นี่นี่รอบนี้สิฮอดวันที่สิบแปดสิบเก้านี่เด้อ
นั่นแหละรอบการเป็นสัตว์เนี่ยอวัยวะเพศถ้าเพิ่นขึ้นน่ะเพิ่นจะ ยี่สิบมื้อยี่สิบเอ็ดมื้อเพิ่นจะขึ้นรอบเป็นสัตว์ให้แม่สังเกตถ้าบวม
เออ
พอเห็นบวมแล้วตอนแลงๆอ่ะกลางคืนน่ะแม่ไปไต่ไฟเบิ่งน่ะเห็นน้ำเมือกใสๆนั่นแหละคือเพิ่นขึ้นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แน่สิรอสิบแปดสิบเก้านี่แหละจะว่าเอาตัวผู้มาไว้อยู่นี่นะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอามาน่ะซื่อๆแต่สิบ่ได้ผสมตัวนี้เด้
กลับมาอยู่เพิ่นก็จะเพิ่นถ้าเพิ่นเป็นสัตว์เพิ่นสิรู้จักเองของเพิ่นธรรมชาติเพิ่นสิรู้จักเลยกินฮอร์โมนเพิ่นสิรู้จักเองธรรมชาติสัตว์นะครับ
แม่น อืมจะว่าก็เลยให้หลานเอางัวเถิกมาไว้บัดนี้
ก็ดีแล้วเอามาไว้เพื่อเพื่อตรวจสอบเพื่อตัวนี้แหละเพื่อเช็ค
อืม นี่แหละนี่จะว่าบ่ทันได้ปล่อยใส่ดอกสิบแปดสิบเก้าพุ่น
การเป็นสัตว์ตัวนี้แหละ แต่อาการหลักๆของแม่ให้สังเกตโลดบวมกับน้ำเมือกใสเด้อ การเป็นสัตว์นี่บ่ต้อง
ได้ได้
บ่ต้องไปเบิ่งว่าเพิ่นฮ้องหรือเพิ่นขึ้นโคมตัวอื่นบ่ต้องไปเบิ่ง งามนะนี่งัวตัวนี้งามนะเนี่ย
เนี่ยมันบ่
อ่ะโอเคเข้าใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาหลักของการ เป็นสัตว์หนึ่งแหละเฮาต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ของเฮานำสอง วิธีการสังเกตให้ดูอวัยวะเพศบวมกับน้ำเมือกใสแล้วก็รอบยี่สิบวันยี่สิบเอ็ดวัน ให้เช็คแบบนี้เลย
ฮู้ได้นี่เห็นว่าจังซี่นี่
เด้อเข้าใจ
ใจใจเด้อ
โอเค โอ้งามงามลูกสาวผสมให้
อืมลูกสาวเด้อลูกสาวเด้อรอบ
โอ้
รอบสองนี่ปล่อยไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย
สุดยอดสุดยอดผมผสมให้จักเทื่อนี่ตัวนี้
ตัวนี้มาซ้ำเทื่อสองอยู่เลย
เทื่อเทื่อ เทื่อสองเนาะ
อืม
ยังบ่เข้าใจเวลาเพิ่นซื่อๆตัวนั้นเนาะก็เลยเทื่อสองเนาะยังติดเนาะ
อืม
โอ้แต่ว่างามเด้
ตัวนั้นก็ขึ้นเทื่อนึงแล้วหันบ่ผสม
น่ะแม่แม่เพิ่นบ่ตัวนั้นน่ะ
บ่นะ
แม่เพิ่นขายไปบ่
แม่ขายไปละไหนมันอยากซนนะแม่มัน
โอ้แม่เพิ่นตัวดื้อๆนั่นบ่
แม่นตัวดื้อนั่น
แต่แต่แต่เพิ่นบ่ดื้อคือแม่เนาะ
บ่บ่ดื้อคือแม่ได้อันนี้นะ
โอ้งามแล
อืม
หนังย่นมึงแน่พุ่นน่ะ
งามไผมาเห็นก็ซะอ่อน
เออพุ่นน่ะ
จะว่าอยากเบิ่งลูกมันเบิ่งนี่ล่ะ
งามแล้วนี่ครับบ่มีเขาพร้อม
อืม
สุดยอด
แต่มันกิน
อ่ะเลี้ยงไว้งัวงาม
ว่าอยากเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เฮ็ดแนวเฮ็ด
ก็ชอบงัวก็ได้
เฮ็ดแม่
อันนี้เขามามื้อเขาให้สองหมื่นแม่กับลูกน่ะ
ครับเฮ็ดแม่บล็อกเฮ็ดแม่
แม่พันธุ์เลย
เป็น ครับเฮาเฮาต้องศึกษาธรรมชาติเพิ่นเลยโอเค
อืม
หลักๆเข้าใจเข้าใจธรรมชาติ
ฮู้นะว่างัวตัวนี้